สวัสดีสมาชิกทุกๆคนครับ อรรณพ สุราษฎร์โค้ชปาล์มน้ำมันวันนี้มาทักทายกันเหมือนเคยนะครับ วันนี้พามาดูตัดปาล์มแปลง เดลี่ แอปรอสกันนะฮะมาดูกันครับ แปลงนี้ อายุ ประมาณ27ปีนะฮะ ใครที่เพิ่งมาปลูกปาล์มแล้วก็สงสัยว่า ปาล์ม สามารถปลูกได้ถึงกี่ปีนะฮะแปลงนี้27ปีนะฮะ ก็ยังสามารถมีผลผลิตที่ดีนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ มีด้ามเคียวนะฮะที่เป็นไฟเบอร์สีเขียวๆแบบนี้นะฮะ มีน้ำหนักเบา มีความทนทานไม่คดงอหัก ง่ายทำให้ สามารถที่จะ เก็บเกี่ยว ต้นปาล์มที่ มีความสูงมากๆแบบนี้นะฮะ นี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งของ คนที่ทำอาชีพปลูกปาล์มนะฮะว่า เราสามารถที่จะ มีเวลาที่เก็บเกี่ยวได้นานกว่าเดิมนะฮะ สมัยก่อนเราต้องใช้ไม้ไผ่ใช่ไหมฮะ ช่วงหลังก็หายากนะฮะไม้ไผ่ไม่ค่อยมียาวๆแล้วก็มีความหนักนะฮะ ตอนนี้ สามารถที่จะ เก็บเกี่ยวได้ ใช้เวลา ของ อายุของปาล์มได้มากกว่าเดิมนะฮะ หลายคนที่ อยากจะเห็นว่าเขาล็อกด้าม ตัวเคียวกับตัวด้ามยังไงนะฮะอันนี้เลยฮะก็คือใช้น็อตนะฮะใช้การเจาะ แบบนี้เลยนะฮะ ใช้น็อตยึดเลยนะฮะไม่หลุดนะ แล้วก็มันจะมีด้ามนอกด้ามในนะฮะ สามารถที่จะยืด หดได้นะฮะ อันนี้ตัวนอกนะฮะ อันนี้ตัวในนะฮะ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อจากน้อง วิโรจน์ เพชรร่วงนะฮะเจ้าของแบรนด์ปุ๋ยม้าแดง ปุ๋ยพลังแรงปุ๋ยพลังม้านะฮะ เดี๋ยวเผื่อ โฆษณาจะเข้าสวัสดีครับเบิร์ตครับ วันนี้ก็มา ตัดปาล์มนะฮะเพิ่งได้ซีกเดียวเองนะฮะเดี๋ยว จะไปส่งพลางๆก่อนนะฮะ ก็ ลักษณะเด่นของ Daily a b r o s หรือว่าเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมนะฮะ ตระกูลเดียวกับยูนิตระกูลเดียวกับ ดามี่นะฮะ วันนี้ หลายๆพื้นที่ราคาก็ยังทรงๆอยู่ที่เลข7นะฮะ สวัสดีคุณสุวิทย์สมพักนะฮะ ช่วงนี้ บางคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมพี่อรรณพ โพสแต่เรื่องธรรมะนะฮะ โพสแต่บอกว่าทำใจให้ สบายๆอย่าไป คิดเรื่องที่ทำอะไรนะ ให้จิตใจไม่ดีนะฮะ แทนที่จะมา บอกว่าต้องใส่ปุ๋ยกี่กิโลนะฮะต้องดูแลสวนปาล์มยังไงนะฮะจริงๆผมว่าการ ที่เรา จะเข้าใจถึง ธรรมะนะฮะมันจะส่งผล กับทัศนคติ หรือภาษาสมัยใหม่นะฮะ หรือว่าคำว่า mindset นะฮะ ตรงนี้มันมีส่วนสำคัญในการประกอบอาชีพครับ มีส่วนสำคัญในการที่จะประกอบอาชีพทุกอาชีพนะฮะ เพราะถ้าเรามีทัศนคติเชิงลบนะฮะ ในอาชีพนะฮะ ถามว่าคนคนนั้น จะทำ หน้าที่หรือว่าประกอบอาชีพนั้นได้ดีหรือเปล่าฮะ อาจจะได้ดีสำหรับบางคนนะฮะแต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วย ทัศนคติเชิงบวกนะฮะ คำว่าเชิงบวกก็คือไม่ได้โลกสวยนะฮะแค่ มอง หามุมมอง แง่ดีตามความเป็นจริงในทุกๆเหตุการณ์นะฮะ ตรงนี้ต่างหากละฮะทำให้เราจะมีกำลังใจนะฮะวันนี้โอ้โหขอเป็นไลฟ์โค้ชสักวันนะฮะ กำลังใจสำคัญมากนะฮะสวัสดีคุณ เอกชัย สุพิทักษ์บอกว่าดูลมเย็นสบายจังเลยครับ นี่คือผลพลอยได้จากการทำสวนเห็นไหมฮะ นี่แค่แบบ ลมพัดเย็นๆเห็นหญ้าเขียวๆก็รู้สึกดีแล้วนะฮะจริงๆหลายๆคนนะฮะก็ ชอบ เขาเรียกว่า ใช้ความรู้สึกความคิดที่ทำให้ตัวเรา ไม่มีความภาคภูมิใจนะฮะ คำว่าอะไรนะ เป็นเกษตรกร ต้องโดน อะไรอะกดขี่แล้วแต่เขาจะทำอะไรยังไงคือแนวคิดแบบนี้เนี่ย มันเป็นแนวคิดเก่านะฮะ แนวคิดใหม่ๆเนี่ยมันมีเยอะเลยนะครับ แนวคิดใหม่ๆมีเยอะนะฮะ และยิ่งตอนนี้นะฮะ หลายๆคนความฝันของคนส่วนใหญ่ก็คืออยากจะทำเกษตรนะฮะใครเห็นด้วยบ้างฮะขอหัวใจรัวๆฮะ หลายๆคนที่มีชีวิตเป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะคนที่รับราชการคนที่อยู่ในเมืองคนที่ไม่มีที่ดินเลยนะฮะ อยู่แต่แฟลตทาวน์เฮาส์ อยู่บนคอนโด ความหวังความฝันของเขาหลังเกษียณหรือแม้แต่ตอนนี้นะฮะพยายามเก็บหอมรอมริบ เก็บหอมรอมริบนะฮะเพื่ออยากจะซื้อที่ดินแปลงเล็กๆนะฮะ เพื่ออยากจะทำเกษตรฮะ อยากจะเป็นเกษตรกรนะฮะ แต่ในทางกลับกันนะฮะทำไมเกษตรกรหลายๆคนนะฮะ มีความรู้สึก ที่ไม่ภาคภูมิใจนะฮะไม่มีกำลังใจในการทำงานไม่มีกำลังใจที่จะทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะตรงนี้ก็เลยถามว่าทำไมเพจอรรณพ สุราษฎร์โค้ชปาล์มน้ำมันนะฮะทำไมไม่สอน การดูแลสวนการจัดการสวนนะฮะมาสอนธรรมะเพื่ออะไรนะฮะผมมองว่าธรรมะก็คือธรรมชาตินะฮะ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติก็คือเราเข้าใจธรรมะนะฮะ แต่คนที่ไม่เข้าใจธรรมะหรือก็คือไม่เข้าใจธรรมชาตินะฮะนั่นหมายความว่า วันนี้ แม้ว่าราคายังจะเป็นราคา7 บาทนะฮะ ถ้าเป็น 4-5 ปีที่แล้วนะฮะ พวกเราเคยขายปาล์มใครเคยขายได้2 บาทบ้างฮะใครเคยขายได้บาทกว่าๆบ้างฮะใครเคยขาย3 บาทบ้างฮะณช่วงเวลาย้อนหลังไป 3-4 ปีที่แล้วนะฮะ ตอนนั้นไม่ต้องขอมากนะฮะพวกเราบอกว่าขอแค่3.50 บาทนะฮะ3.50 บาทขอเท่าทุนก็พอนะฮะ ไม่ต้องการกำไรขอประคับประคองให้เรา ได้เท่าทุนก่อนนะฮะ ซึ่ง ก็ผ่านมาจนได้นะฮะ แต่พอมาวันนี้นะฮะพอราคาดีๆ10 บาท11 12นะฮะ คือผมคิดไว้แล้วนะฮะว่า ก็ต้องมีบางคนนะฮะที่เขาเรียกว่าเสพติดนะฮะหรือว่า อารมณ์มันอยู่กับราคาดีๆฮะ11 12นะฮะ แล้วพอถึงวันหนึ่งนะฮะ ท่าน เคยคิดไหมฮะหรือเคยเตรียมใจไว้ไหมว่า ราคาดีมันคงจะดีอยู่ตลอดไปนะฮะมันคงไม่มีวันลงนะฮะจริงๆแล้ว ผมว่าทุกคนรู้นะฮะ ทุกคนรู้ว่าขึ้นแบบนี้ สักวันหนึ่งมันก็จะลงนะฮะ แต่พอถึงเวลาลงจริงๆนะฮะ มันทำใจไม่ได้ทำใจลำบากนะฮะเคยขาย ราคา11 12 บาทนะฮะวันนี้ราคาไม่ถึง8บาทนะฮะบางคนใช้คำว่า ราคาดิ่งนรกนะฮะผมบอกอุ้ยนรกอะไรนะฮะยังได้7บาทนะฮะบางคนบอกว่าหมดแล้วยุคทองของชาวสวนปาล์มผมบอกหมดยังไงฮะ ราคา7บาทนี่ยังดีมากๆนะฮะ เห็นไหมฮะทลายแค่นี้นะฮะ30กิโล7 3 21ทลายเดียว200บาทนะฮะไม่ดียังไงฮะ นี่คือดีมากๆแล้วนะฮะ ก็เลยเหมือนเดิมครับสิ่งที่ เราจะ ทำให้จิตใจมีกำลังใจนะฮะก็คือ การจดบันทึกทำบัญชีนะฮะอ้าว ไลฟ์โค้ดทำไม ไปพูดถึงการจดบันทึกทำบัญชีนะฮะ แล้วมันจะเกี่ยวกับธรรมะยังไงนะฮะเพราะการจดบันทึก รายรับรายจ่ายนะฮะให้รู้ว่าเรามีรายรับเท่าไหร่เรามีรายจ่ายเท่าไหร่และที่สำคัญที่ทุกคนมองข้ามก็คือ รายเหลือฮะ ทำแล้วเหลือเงินหรือเปล่านะฮะคือหัวใจของการทำธุรกิจหรือว่าทำอาชีพทุกอาชีพนะฮะก็คือ ทำแล้วมันต้องมีกำไรนะฮะ ถ้าทำแล้วขาดทุนอย่าทำนะฮะ หลายคนที่บ่นว่าเป็นเกษตรกรมีแต่ขาดทุนให้คุณเปลี่ยนอาชีพซะครับ ไม่ต้องทนนะฮะไม่มีใครบังคับนะฮะ แต่ถ้าคุณจดบันทึกทำบัญชี โดยเฉพาะตอนนี้นะฮะ ตั้งแต่ต้นปีมาหลายคนบอกว่าราคาเฉลี่ยครึ่งปีแรก9บาทนะฮะ9บาท ใครขาดทุนมั้งฮะร้องไห้มารัวๆเลยฮะ หรือบางคนบอกว่า ก็ปุ๋ยก็แพงนะฮะ แล้วไงอะฮะปุ๋ยแพงแต่เราขายปาล์มได้ราคาเรายังมีรายเหลือนะฮะ ไหนใครครึ่งปีแรกเงินไม่เหลือบ้างฮะ บางคนบอกว่าเงินเหลือก็จริงแต่ว่าภาระเยอะเอาก็เยอะก็เยอะสิฮะทุกคนมีภาระนะฮะ อ๋อได้สิพูดพี่นพพูดได้นี่พี่นพเป็นคนมีตังทุกคนมีตังนะฮะ ทุกคนเป็นคนมีเงินนะฮะ เพียงแต่คุณบริหารจัดการเงินของคุณยังไงนะฮะ ทำยังไงถึงจะได้ใส่ปุ๋ยนะฮะ ทำยังไงถึงจะได้ผลผลิตนะฮะ เพราะผมพูดเสมอนะฮะว่าผลผลิตมันเป็นต้นทางของรายได้ฮะ มีบางคนบอกว่าราคาดีคือความสำเร็จของชาวสวนปาล์มผมก็เห็นด้วยนะฮะแต่เห็นด้วยไม่ทั้งหมดนะฮะ ผลผลิตที่ดี สามารถมีขายทุกราคาต่างหากฮะ คือความสำเร็จของอาชีพทำสวนปาล์มใครเห็นด้วยฮะหัวใจรัวๆอีกรอบฮะวันนี้ขอหัวใจกันบ่อยๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้พอราคาลงนะฮะจริงๆ7 บาทยังโอเคนะฮะ7 บาทยังโอเคแต่กำลังใจมันหายไปนะฮะเพราะเคยได้10 บาทนะฮะ พอได้7มันก็ท้อนะฮะก็เลยชอบให้กำลังใจกันว่าเวลาขึ้นก็อย่าหลงนะฮะเวลาลงเราไม่ท้อนะฮะเราให้กำลังใจกันครับขอบคุณหัวใจรัวๆนะฮะวันนี้ก็เลยมาไลฟ์กระตุ้นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะฮะว่าการทำอาชีพทุกอาชีพนะฮะโดยเฉพาะสวนปาล์มนะฮะเราต้องทำด้วยความรักครับ แต่สำหรับสวนปาล์มนะฮะเราต้องแสดงความรักของเราก่อนด้วยการดูแลใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะฮะ แล้ว อีกไม่นานนะฮะต้องรอนิดนึงนะฮะ น้องปาล์มก็จะตอบแทนความรักเราด้วย ทลายใหญ่ๆสีสวยๆแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นี่เงินทั้งนั้นนะฮะ แต่ไม่ได้มาฟรีๆนะฮะต้องเอาปุ๋ยไปแลกนะฮะ โอเคครับผมก็มาไลฟ์กันเที่ยงๆนะฮะมาให้กำลังใจกันนะฮะว่าสำหรับอาชีพเกษตรกรนะฮะ ยังดีกว่าหลายอาชีพยังมีหลายคนอยากจะมาเป็นแบบพวกเรานะฮะ ทุกคนที่มีสวนปาล์มทุกคนเป็นคนโชคดีนะฮะ ทุกคนมีที่ดินเป็นของตัวเองซึ่งมูลค่าเพิ่มทุกปีนะฮะ ทุกคนมีรายได้ทุก 15-20 วันนะฮะเป็นพืชเงินเดือนนะฮะเห็นไหมฮะ ทุกคนที่ทำสวนปาล์มสามารถที่จะทำอาชีพเสริมอาชีพอย่างอื่นได้มากมายนะฮะ ตั้งแต่พูดมาไม่เห็นมีอะไรไม่ดีเลยฮะหลายคนบอกว่า เห็นด้วยทุกอย่างนะฮะทำสวนปาล์มดีทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวกำหนดราคาเองไม่ได้อันนั้นไม่ใช่ข้อเสียนะฮะอันนั้นมันเป็นเรื่องจริงนะฮะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ใช่เฉพาะราคานะฮะไม่มีใครสามารถกำหนดอะไรได้นะฮะ ฝนตกฟ้าร้องเราก็กำหนดไม่ได้นะฮะ แต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ เรา สามารถที่จะกำหนดได้นะฮะก็คือผลผลิต ของเราเองนะฮะผลผลิตในสวนของเราเองนะฮะว่าเราอยากจะให้มีมากหรือมีน้อยนะฮะ ก็หนีไม่พ้นเรื่องการดูแลจัดการเรื่องการใส่ปุ๋ยนะฮะช่วงนี้ผมก็นอกจากตัดปาล์มแล้วผมก็ใส่ปุ๋ยด้วยฮะ ผมใส่2100นะฮะ อ๋อมีคำถามคุณแขนะฮะโค้ชคะขอทำแนะนำเกี่ยวกับการใช้สารปรับปรุงดินหน่อย ใส่แล้วดีไหมควรใส่ช่วงไหนสารปรับปรุงดินดีมากฮะใส่ได้นะฮะใส่ช่วงที่มี ต้องดูว่าสารนั้นเป็นสารอะไรนะฮะถ้าเป็นพวกโดโลไมต์หรือว่ามีฤทธิ์เป็นด่างนะฮะก็ใส่ช่วงหน้าแล้งนะฮะ แต่ถ้าเป็นอินทรีย์วัตถุนะฮะ ใส่ได้ช่วงหน้าฝนนะฮะช่วงที่มีความชื้นนะฮะ แต่สารปรับปรุงดินที่ดีที่สุดหาง่ายและได้ฟรีในสวนเราก็คือนี่เลยฮะ ทางใบนะฮะทางปาล์มนะฮะเมื่อก่อนผมไม่รู้นะฮะผมก็เอาไปทิ้งคูน้ำนะฮะ เมื่อก่อนผมใส่ในคูแบบนี้นะฮะแต่ระยะหลัง10 ปีมานี้ไม่ใส่แล้วฮะเอามาใส่ตรงนี้นะฮะ สร้างกองทางสร้างห้องครัวสร้างตู้กับข้าวให้สวนเรานะฮะ เวลาใส่ปุ๋ยเราก็ใส่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ทำง่ายนะฮะดูแล ง่ายๆปาล์มน้ำมันนะฮะไม่จุกจิกไม่งอแงนะฮะ ทุกคนคือคนโชคดีนะฮะแต่ คุณจะใช้โอกาส ที่คุณมี สร้างรายได้ให้มากที่สุดได้ยังไงนะฮะ ผมย้ำเสมอนะฮะใส่ปุ๋ยเป็นหน้าที่นะฮะไม่ใช่ทางเลือกนะฮะ อยากได้ผลผลิตหนีไม่พ้นเรื่องการใส่ปุ๋ยนะฮะและปุ๋ยที่ราคาถูกที่สุดก็ยังเป็นปุ๋ยเคมีอยู่ดีนะฮะ โอเคครับผม ก็ทักทายกันเหมือนเดิมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะ ใครรักปาล์มก็กดหัวใจ love ๆกันนะฮะสวัสดีมีเงินใช้ปลอดภัยจากโควิดทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านครับอรรณพ สุราษฎร์โค้ชปาล์มน้ำมันคุณสุวิทย์ถามว่าแปลงนี้กี่ปี27ปีนะฮะ แปลงนี้27ปีนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวไป เอาปาล์มไปแลกตังก่อนนะฮะเอาปาล์มไปแลกเงินนะฮะ มีหลงอยู่ทลายหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเอาขึ้นรถไปด้วยครับ สวัสดีครับ